สวัสดีครับ ช่องเล่าตามเรื่องครับ คลิปนี้จะมาเสนอ ลัคนาราศีพิจิกนะครับ เป็นการทายดาวพฤหัสย้ายราศีนะครับ พฤหัสจะย้ายราศีเนี่ยในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณครับนะฮะย้ายจากเมษไปสู่พฤษภนะครับ ก่อนที่เราจะมาคุยว่าเมษไปสู่พฤษภเป็นยังไง รู้จักก่อนใครเหรอพระรหัสเนี่ยอ่านะฮะสำหรับลัคนาราศีพิจิก ดาวพฤหัสบดีคือเจ้าเรือนการเงินครับอ้าวโอ้โหอันนี้ยิ่งใหญ่เลย <laughs> อันนี้ยิ่งใหญ่ใหญ่เยอะเลยนะฮะแบบว่าจุดหลักของชีวิตฉันเลยแหละอะไรก็ว่ากันไปเป็นได้นี่เป็นได้นี่นะเขาคือดาวการเงินนะครับหรือดาวรายได้อะแต่เขามีหมวกอีกใบหนึ่งนะเขาเป็นเจ้าเรือนที่ราศีมีนกับราศีธนูธนูคือการเงินที่มีนคือปุตตะครับปุตตะเขาคือใครปุตตะคือลูกบริวารลูกน้องอะไรอย่างนี้ปุตตะยังเป็นเรื่องของการริเริ่มลงทุนอะไรใหม่ๆด้วยนะครับปุตตะยังเป็นเรื่องความลับได้ด้วยนะความรักเนี่ยแหละนะเธอรักฉันฉันรักเธอเนี่ยนี่คือความนี่คือปุตตะนะเขาเขาจะย้ายจากเมษไปสู่พฤษภนะฮะที่เมษเนี่ยคือภพอรินะครับที่เมษคือภพอริอริเป็นแปลว่าปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สินเจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้คืออริเขาจะย้ายไปสู่ปัตตานีครับปัตตานีมันแปลว่าอะไรฮะปัตตานีแปลว่าคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะอ่ะเรารู้จักเขาแล้วนะเมื่อรู้จักแล้วก็เข้าเรื่องกันที่ผ่านมาที่ผ่านมาพระรหัสตกอยู่ราศีเมษเนี่ยภพอรินะครับภพอรินี่คือปัญหาครับอริการเงินคุณมีปัญหานะฮะการลงทุนอะไรใหม่ๆมีปัญหานะครับหรืออาจจะบอกว่าการเงินตกอริเนี่ยมีภาระหนี้สินทางการเงินงอกเงยในส่วนดีในส่วนดีมีนะครับขณะที่พระรหัสอยู่เมษเนี่ยในส่วนดีคือเฮ้ยเงินฉันจะมีปัญหาเงินฉันจะมีภาระหนี้สินเหรอพระตีอย่างเงี้ยภาระหนี้สินดูตกใจแต่ทายดีได้ฮะซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถหรือไปซื้ออะไรที่มันเป็นการขอสินเชื่อทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็จะเกิดภาระหนี้สินขึ้นซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นคำทำนายที่ดีได้ฮะนะครับจะต้องมีภาระหนี้สินทางการเงินอ่ะไปเซ็นสัญญาซื้ออะไรบางอย่างเนี้ยเซ็นสัญญาเช่าซื้อเกิดอะไรฮะเกิดภาระหนี้สินซึ่งตรงเนี้ย เป็นการทำนายดีที่อยู่ที่เมษหรือถ้าตีลังกากลับ ไอ้ภาระหนี้สินที่มีอยู่อ่า ภาระหนี้สินที่มีอยู่มันคุกคามดวงดวงชะตาตัวเองทำให้ตัวเองเดือดร้อนเรื่องภาระหนี้สินที่มีอยู่ตรงนี้คือทายดีทายร้าย อ้าว เอายังไงล่ะ นะครับเอ๊ะทำไมมันโยนหัวทีโยนก้อยที ดาวเขาอยู่อย่างเงี้ย ลัคนาเดียวกันดาวอยู่เหมือนกันเอ๊ะทำไมคนนั้นดีคนนี้ไม่ดีทำไมผมพูดไม่ดีทีผมพูดดีทีหนึ่ง มันต้องดูที่ไปที่มาของพฤหัสด้วยนะ นะครับก็ทำมาล้นๆมาล้นๆมันไม่รู้จะทายล้นๆยังไงอะนะครับ บริบทของพฤหัสแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ อย่างเช่นเอาทักษะลองมาจับดูสินะลองจับทักษะดูสิ ทักษะมีทั้งหมดแปดทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูลละอุตสาหะมนตรีกาลกินี ลองใส่ทักษะดูเข้าไปจะขยายความทันทีเลยอ้าวใส่หมวกดีมาอาจจะเกิดภาระหนี้สินที่ดีงามเช่นซื้อบ้านดีไหมล่ะซื้อรถดีไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยตรงตรงนั้นได้ ทักษะเสียเฮ้ยไปซื้อบ้านช่วงช่วงช่วงที่ทักษะเสียเนี่ยเฮ้ยระวังหน้าภายภาคหน้าจะลำบากได้นะอะไรอย่างเงี้ย หรือไอ้ที่มีอยู่อ่ะไอ้หนี้สินที่มีอยู่อ่ะ มันมีปัญหาเหมือนกับบางคนก็อาจจะหาไม่ทันบางคนก็เดือดร้อนกันไปต่างๆนานาแตกต่างกันออกไป หากทักษะเขาเสียทักษะดีมันก็เป็นเรื่องดีอ่ะเป็นหนี้สินที่ดีมีฮะเช่นอ่ะใคร อ่ะรถคันละหนึ่งคันละแปดแสนเนี่ยเฮ้ยฉันจะเอาแปดแสนไปวางบางทีฉันก็ไม่มีแต่แต่ฉันฉันสามารถวางส่วนหนึ่งและฉันก็ทยอยทยอยจ่ายโดยที่ฉันไม่เดือดร้อนอ่ะอันนี้ก็เป็นหนี้สินที่ดีได้เห็นป่ะเขามาดีอ่ะเกิดหนี้สินที่ดีงามเอาละไอ้เรื่องนั้นอ่ะผ่านมาแล้ว ย้ายมาอยู่พฤษภ นะฮะเท่ากับอะไรฮะ พระรหัสตกอริอริคือปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สินพระรหัสเป็นอะไรเป็นการเงินพระรหัสเป็นอะไรเป็นการลงทุน ทีนี้เขาย้ายออกจากอริปัญหาหมดไปปัญหาหมดละ นะครับไอ้ที่พูดมาผ่านไปแล้วหมดไปแล้ว วันนี้เดี๋ยวนี้เอาใหม่เอาใหม่นะฮะนับหนึ่งใหม่เขาจะย้ายวันที่สามสิบเมษาแถวแถวเที่ยงสี่สิบห้านี่แหละ แถวแถวนั้นแหละนะพระรหัสจะย้ายจากเมษไปสู่พฤษภทีนี้เงินคุณไปอยู่ในภพปัตตานิล่ะ ปัตตานิมันแปลว่าคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญานี่คือปัตตานิ เล็งดวงชะตาเขาให้เจอเจอเจอกันแล้ว คราวที่แล้ว เงินเกิดปัญหาทีนี้เงินมาเล็งแล้วเอาละเล็งคืออะไรมองเห็นแล้วทีนี้ได้เห็นเงินเห็นทองกันบ้างละอ่านี่คือส่วนดีละฉันได้เห็นเธอแล้วนะเจ้าตัวเงิน <laughs> ทีนี้อยู่ที่ว่าเห็นเนี่ยเห็น เห็น เอื้อมถึงป่ะ อ่า เอื้อมแล้วมือพองป่ะอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะอ่าเอื้อมถึงไอ้แต่มือพองเอื้อมถึงดีด้วย เหมือนเดิมครับถามใคร ถามทักษะอีกเหมือนเดิม ท่านทักษะนี่ตอบได้เยอะนะฮะตอบได้เยอะนะฮะแต่ไม่ใช่ว่าทักษะดี ดีแน่นอนไม่มีเสียอาจมีเสียหายได้แต่มีส่วนดีแหละแต่อาจจะมีเสียซ่อนอยู่อ้าวอีกแล้วมีเงื่อนมีเงื่อนไขอีกแล้ว โจทย์ไม่ครบ ทายเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่ได้ นะฮะ ดาวเดิมเขาเนี่ยการเงินเขาแข็งแกร่งดีไหมล่ะเออการเงินเดิมเขาเนี่ยเงินเขาแข็งแกร่งดีไหมล่ะ บางคนเงินแข็งแกร่งในขณะเกิดเนี่ย เงินจรตกอริยังไม่เดือดร้อนเลย จริง นะฮะเขาเขาแกร่งอ่ะเขาเกิดมาเงินเขาแกร่งอ่ะพอแกร่งเป็นไง เหมือนกับมีอยู่ล้านหนึ่ง มีเรื่องเดือดร้อนสักพันหนึ่งเนี่ยเดือดร้อนไหมไม่เดือดร้อนหรอกโอ้ชิวๆนะคุณลองมีสักหมื่นหนึ่งสิแล้วเดือดร้อนสักพันหนึ่งสิหายไปสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มใจไม่ดีวิววิวแล้ว <laughs> บางคนดวงดวงแย่หน่อยมีห้าพันเดือดร้อนพันหนึ่งเนี้ยหนึ่งในห้าโอ้ย สะเทือนไหมสะเทือนเลยทีนี้เห็นป่ะ แต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยตกอริบางคนถึงได้ไม่เดือดร้อนนะเดิมเขาแข็งไง แล้วทักษาจรก็ไม่เสียอีกมันก็ ไม่เสียหายอ่ะ ถึงจะตกอริตกก็ตกไป นะเดิมแข็งจรจรก็ไม่ได้เสียหายมากนักนะฮะอริก็อริเถอะ อย่างที่บอกฮะมีล้านหนึ่งเสียหายสักพันหนึ่งมันก็เลย ไม่อยู่ในความทรงจำฉันนะอะไรอย่างเงี้ย นะฮะแต่ละคนเห็นไหม พูดไปพูดมาแต่ละคนไม่เหมือนกันผมจะชี้ให้ว่ามัน ลัคนาเดียวกันดาวเดียวกันเดินตกที่เดียวกัน แต่มันไม่เหมือนกันฮะเพราะพื้นดวงชะตาแต่ละคนท่านไม่เหมือนกันนะอย่าลืม ตรงนี้สำคัญนะครับ นะ เศรษฐีเดือดร้อนเล็กๆน้อยๆเขาไม่เดือดร้อนหรอกนะฮะแต่คนมีน้อยเดือดร้อนอย่าว่าแต่เยอะเลยเดือดร้อนนิดเดียวก็นิดเดียวก็เดือดร้อนเยอะได้เขามีน้อยอยู่แล้วไงนี่ทีนี้มาอยู่เนี้ย อันดับแรกก่อนการเงินมาอยู่ในปัตตานิเล็งอย่างที่บอกฮะมองเห็นเรื่องเงินแล้วอาจจะในส่วนนี้ ปัตตานิแปลว่าคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญา เอากำปั้นทุบดินไปเลยคู่ครองให้เงิน คู่ส่วนคู่ค้าคู่สัญญานำเงินนำทองมาสู่ดวงชะตา อันนี้ก็ถ่ายได้กำปั้นทุบดินก่อนต่อยทีนึงก่อนเพราะว่าเขาอยู่ในปัตตานีนี่เงินไปอยู่ในปัตตานีเล็งดวงชะตามาไอ้พูดถึง ทักษะต้องไม่เสียนะ <laughs> บอกก่อนนะ นะฮะทางเนี้ย นะครับเห็นไหม เหรียญมันมีสองด้าน ผมจะพยายามคุยทั้งสองด้านให้คุณได้เห็นแต่ละคนไม่เหมือนกันไงเกิดทักษะเสียเป็นอย่างไรทักษะดีเป็นอย่างไรล่ะ นะฮะทักษะเสีย เมื่อกี้บอกว่าไงคู่ครองนำเงินมาให้คู่หุ้นส่วนคู่สัญญานำเงินมาให้อันนี้ทักษะดีทักษะเสีย ระวังคู่ครองนำเรื่องเดือดร้อนทางการเงินมาให้ระวังคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานำเรื่องเดือดร้อนทางการเงินมาให้เห็นป่ะอยู่ตำแหน่งเดียวกันแค่ใส่ทักษะ โลกก็เปลี่ยนแล้ว เรื่องราวก็เปลี่ยนแล้วเมื่อกี้ยังเอามาให้อยู่เลยทีนี้เอาเรื่องเดือดร้อนเรื่องเดียวกันเรื่องเงินนี่แหละ คนเดียวกันนี่แหละเรื่องเงินนี่แหละ จากเอามาให้เป็นนำเรื่องเดือดร้อนเรื่องนั้นๆมาให้อะเรื่องเงินนี่แหละ หรืออาจจะบอกว่า ถ้า ถ้าพระรหัสไม่ใช่การเงินคนเดียวพระรหัสยังเป็นมาจากปุตตะ บุตรบริวาร บุตรบริวารก็ได้ฮะบุตรบริวารนะฮะ นำเรื่องปัญหามาให้ก็ได้ ในส่วนดีบุตรบริวารนำความยินดีอะไรบางอย่างมาให้ เห็นไหมใส่ทักษะดีกับร้ายเนี่ย คำทำนายมันจะตีลังกาเลยให้ดีกับให้ร้ายทันทีในเรื่องเรื่องเดียวกัน หรือจะบอกว่าการลงทุนอะไรในช่วงนี้ อาจจะมีเหตุให้ลงทุนอะไรร่วมกับคู่ครอง หรือร่วมกับคู่ค้าคู่สัญญาก็ได้ครับ นะฮะถ้าทักษะมาดีร่วมการลงทุนอะไรกับคู่ค้าคู่สัญญาหรือคู่ครอง นำเงินนำทองมาให้ฉัน นะครับหรือทักษะเสีย การลงทุนครั้งนี้ที่ร่วมกับคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญา ระวังจะเสียหายทางการเงินอะไรบางอย่างนะครับ เนี่ยไอ้คำว่าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ยบางคนบอกฉันไม่ได้หุ้นกับใครสักหน่อย ฉันทำของฉันคนเดียวทีนี้ ถ้าตรงนี้ล่ะตรงนี้ความหมายไอ้คำว่าคู่สัญญาเนี่ยคนที่มาลงทุนร่วม หรือ ฝั่งตรงข้ามคุณเช่นอ่ะสมมติคุณไปเซ้งร้านอย่างเงี้ย ไอ้คนที่คุณต้องไปเซ็นสัญญากับเขาอะ เขาเป็นคู่หุ้นส่วนธนาคารก็เป็นคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะคุณ หรือบุคคลตรงๆเลยก็ได้อ้าวคุณบอกไม่มีคู่สัญญาตรงๆก็อาจจะเป็นธนาคารหรือเปล่าคนที่คุณไป ติดต่อ นั่นก็เป็นคู่สัญญาทั้งหมดนะครับเช่น คุณขายของคุณไปซื้อของกับใคร คือมีคนเราขายของเนี่ยมันจะไม่ได้ซื้อด่าหรอกครับรับรองได้ มันจะต้องซื้อหนึ่ง สอง สามอยู่แถวๆนี้แหละไม่ไปซื้อมั่วหรอกซื้อหนึ่งซื้อสองหรือซื้อสามไอ้หนึ่ง สอง สามตรงนั้นน่ะ นั่นก็เป็นคู่สัญญาฮะคุณไปซื้อเขาเพื่อเอามาเนี่ยมันมีสัญญาต่อกันมันมีเหมือนกับสัญญาใจสัญญาเอกสารก็ช่างเหอะสัญญาใจก็ได้สัญญาปากเปล่าก็ได้ หรือคุณซื้อเขาขายคุณขายเขาซื้อ ตรงข้ามคุณเนี่ย คือคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา อย่าคิดว่าคู่หุ้นส่วนต้องเอาเงินมาลงทุนกับฉันถึงนับหุ้นส่วน ไม่ฮะ ธนาคารคุณไปเอาเงินจากเขามานั่นก็หุ้นส่วน นะฮะคุณไปซื้อเขาคุณไปขายให้เขาลูกค้าประจำลูกค้าเป็นหลักเป็นฐานเนี่ยผมว่า คุณขายของสิ่งนี้ให้กับคนคนนี้ เหมือนกับคุณขายส่งแล้วคนคนนี้ก็เป็นย่อยมาซื้อคุณอยู่เป็นประจำผูกกันอย่างเงี้ย อันนั้นก็เป็นคู่สัญญาเหมือนกัน เรานับคู่สัญญาเหมือนกัน นะเห็นไหมตรงนี้แหละ คุณเนี่ย ถ้าทักษะดีนะจะมีการลงทุนอะไรใหม่ๆร่วมกับฝั่งตรงข้ามร่วมกับคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาหรือคู่ครองก็ได้ แล้วเกิดความดีงามขึ้นทักษะดีนะทักษะเสียจะเกิดความเสียหาย ในการร่วมหุ้นร่วมทุนในครั้งนี้ครับเนี่ยทายกันอย่างเงี้ย นี่คือพระฤหัสบดี นะครับหรือ หรือพระรหัสเนี่ย ยังเป็นเรื่องของอะไรฮะยังเป็นเรื่องปุตตะมันแปลว่าความรักได้ด้วยครับ ปุตตะยังเป็นเรื่องของความรักได้ด้วยนะครับ นะฮะ มี ปุตตะมาสู่ปัตตานีเนี่ย อาจจะนะฮะ บางคนหลายๆคน อาจจะมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นในดวงชะตาเหมือนกับ อันนี้ทายว่าจะมีคู่ครองเข้ามาในชีวิตอย่าใช้คำว่าคู่ครองดีกว่าใช้ว่าจะได้เจอได้เจอคู่หมายคู่หมายในที่นี้คนที่ฉันสนใจก็ได้อะ คือไม่ใช่ว่าเจอกันแล้วต้องจบนะ นะครับ เจอคนเข้ามาคุยก็ได้ เจอคนเข้ามาให้เราคัดเลือกก็ได้ นะฮะ อย่างนี้ถ่ายได้ครับ นะฮะส่วนจะพัฒนา พัฒนาไปสู่อะไรอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องดูดาวอื่นประกอบนี่เราทายพฤหัสอย่างเดียว นะฮะอาจจะช่วงนี้มีคนเข้ามาให้ฉันได้คัดเลือก มีคนเข้ามาพูดคุยในชีวิตละ นะให้ฉันได้คัดกรองให้ฉันได้ทำความรู้จัก อะไรอย่างนี้ก็ทายได้นะครับ นะฮะนี่คือพฤหัสบดีสำหรับลัคนาราศีพิจิกครับ สำหรับคลิปนี้น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไร คิดอะไรออกเดี๋ยวทายกันใหม่นะฮะผมไม่ค่อยมีสคริปต์หรอกครับนะฮะ เอาดาวมาตั้งแล้วก็คุยกันสดๆนี่แหละก็นึกออกก็ทายไปนะฮะอะไรนึกดอกได้ทีหลังเก็บไว้ในใจเก็บไว้ในใจนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยทำคลิปกันใหม่ขอบคุณมากครับที่ฟังครับสวัสดีครับ